ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน ระหว่างโรงเรียนกีฬากรุงเทพ กับโรงเรียนสตรีอ่างทองครับ ผลการแข่งขันเนี่ยเสมอกัน เลยต้องมาดวลจุดโทษครับ นี่ก็ลูกสุดท้ายแล้ว ฝั่งเสื้อน้ำเงินก็คือโรงเรียนกีฬากรุงเทพ ถ้ายิงไม่เข้าก็จะแพ้ไปเลยครับ ลูกเนี้ยจึงสำคัญมากๆเลยครับ ถึงขั้นชี้เป็นชี้ตายกันเลยครับ เอาละครับ เอาละครับวิ่งเข้ามาเงือกมายิงเปรี้ยงไม่เข้าครับชนคานผู้รักษาประตูอ่างทองดีใจใหญ่วิ่งไปแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยแต่ลูกบอลลูกบอลเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อย ได้เข้าไปแล้ว เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว เข้าจริงๆด้วย เป็นประตูครับมันได้มันเข้าไปแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยมัน